สวัสดีครับ วันนี้ผมโชคดีมากเลยนะครับ มาแวะลงมาข้างถนนตรงนี้นะครับ และคนนี้เนี่ย ก็จะมีลุงสองคนนะครับเขาวางไซไว้ตั้งแต่ช่วงกลางคืนนะครับ วางไซวางรอบไว้นะครับ ช่วงกลางคืนแล้วคนนี้เนี่ยเขาก็ เป็นจังหวะที่ลุงจะมาเก็บพอดีนะฮะซึ่งบังเอิญผมอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ เราก็จะได้คลิปเล็กๆจากการเขาเรียกว่าอะไรฮะการทำมาหากินนะครับ การหาปูหาปลาของชาวบ้านนะครับ เป็นวิถีดั้งเดิมวิถีชาวนาชาวไร่นะครับ ก็เลยมีโอกาสดีมากเลยนะครับ ที่ผมได้เอาคลิปเล็กๆนี้มาฝากทุกคนนะครับ ผมลองไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ <laughs> มาดูปลาใช่ไหมฮะ อ๋อ ผมขอถ่ายหน่อยนะ ครับผม พอดีเจอลุงนะครับ เจ้าของเขาเรียกไซไหมฮะ เมื่อกี้ที่เราถ่ายกันอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าได้ปลาไหมนะครับ <laughs> ขออนุญาตลุงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โชคดีมากนะครับ แต่ผมว่าปลานี่ติดเยอะอยู่นะ เนาะ โอ้เหรอครับ เดี๋ยวไปลุ้นดูเนาะ
แต่มีปลากระดี่ตัวต้นตัวอะไร
<laughs> อ๋อ นี่แสดงว่าลุงก็เก็บมาเรื่อยๆเหรอครับ ริมถนนมาเรื่อยๆ
ยังไม่เก็บ
อ๋อ เดี๋ยวลุงจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็จะลงไปดูนะ เหมือนลมหนาวเลยนะลุงเนาะ จะหนาวด้วยจะฝนด้วย โอ้โห อันนี้มันลอยตามลมเต็มเลย ดอกมัน ปลายฝนต้นหนาวครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีลมหนาวพัดแล้ว โอเคเดี๋ยว
ร้อยหัว วับวับ
นั่นไงมีปลาอยู่เดี๋ยวผมเรามาช่วยลุงลุ้นกันนะครับ
แต่ใช้กด
ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวหนึ่งนั้นนะครับ ปลาอะไรไม่รู้ มันเหมือนคล้ายๆปลาดุกมีหนวดด้วย อ๋อปลากด ถือว่าผมโชคดีมากเลยเจอลุงเจ้าของตรงนี้ฮะไซรอบตรงนี้ครับ แล้วเรามาเล่นมาลุ้นกันดูว่าลุงได้ไหม
กดเล็ก ตัวน้อยเดียว
อ๋อเป็นปลากด ปลากดตัวเล็กเหรอครับ โอ้ได้หลายตัวอยู่
ปลาอะไรอ่ะ
<laughs>
ปรากฏ
มีปลากดปลาหมอใช่ไหมครับ
ปลาดุกตัว
มีปลาดุกด้วยเห็นไหมปลาดุกนานะครับเนื้ออร่อย ได้หลายตัวอยู่ แล้วดูอันนี้ฮะ ว้าวโอ้เยอะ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  <laughs> เยอะเยอะ
ปลาดุก
เออมีเว้ย
เยอะนะเห็นไหมลุงเยอะเลย
ปลาจะไปทางนี้นี่
มีปลาดุกด้วย
ปลาจะย้อนว่ะ
เออเดี๋ยวต้องกลับรอบอีกเนาะเดี๋ยวนี่ก่อน
อ๋อ
ปรับรอบสักลูก
โอ้โหหลายตัวเลยโอ้เยอะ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  อันนี้เขาเรียกลอบเหรอฮะหรือไซ ไซเนาะ
อย่างนั้นถึงจะรอบ
อ๋อรอบจะอยู่นี้ฮะรอบเขาตรงนี้นะครับ ลุงก็จะเก็บปลานะครับ อุปกรณ์นี้ก็ทำไม่ยากนะครับผมว่านะฮะ เท่าที่ผมดูแล้วได้ปลาเยอะเลยนะครับได้ปลาเยอะได้ปลาเยอะ
ปลาจะย้อนลงตะปาดนั่นน่ะไปน้ำมันลึกอ่ะ
อ๋อ
ตอนแรกที่เรากะว่าไป ร่องลึกนะถ้าปักตรงนั้นได้
อืม อันนี้เมื่อกี้ผมเห็นปูด้วย
ปูสองตัวต้น
<laughs> มีปูตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ
ไอ้อ่อนน้อย
<laughs> เป็นวิถีการทำมาหากินนะครับ ของชาวบ้านนะครับ
หลายตัว
ลุงจะล้มโอ้น้ำลึกเหมือนกันนะฮะ
ทำไมไม่ดึงขึ้นมาดูอะ
ปลาสลิดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ได้หอยด้วยนะครับได้หอยด้วย ก็ได้พอสมควรเลยนะครับ
ไม่มีเลยเนี่ย
อ๋ออันนั้นไม่มี
ล่าง
อันนั้นเป็นไซเนาะไซไม้
หน้าเขาไม่ติดอยู่เนี่ยปานจะไปนะ
มีท่อนตัว
มีทั้งสองข้าง
โอ้อันนั้นก็เยอะเลยฝั่งนู้น
มันไม่สองข้างว่ะ
เห็นไหมฮะตรงนู้นโอ้เห็นไหมเห็นไหมลุงเขาเขย่าลง เราลุ้นดูดิดูซิ ว้าวเยอะอยู่
ไอ้ปูสองตัวเอง
ตัวปูตัวเบ้อเริ่มเลย <laughs> โอ้ยน่าสนุกจังเลยนะลุงเนาะ <laughs> นี่ดักไว้คืนนึงเหรอครับ อ๋อเอ๊ะเดี๋ยวลุงวางต่อไหม อ๋อเดี๋ยวลุงวางต่ออีกนะครับ อุ้ยลมแรงมากเลย ว้าวฝั่งนู้นก็เยอะนะครับอีกอันหนึ่ง นี่คืออุปกรณ์หาปลาของลุงนะครับ ลุงได้ปลาเยอะเลยนะครับนะฮะ แต่ถ้าเป็นไซที่ทำจากไม้เนี่ยรู้สึกว่าปลาจะไม่ค่อยเข้านะฮะจะเป็นที่เป็นอย่างเงี้ยที่เป็นเหมือนมุ้งๆอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นเชือกเนี่ยปลาจะเข้าไปเยอะกว่านะครับเท่าที่สังเกต ก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ลุงก็จะวางต่อนะฮะแล้วก็ ค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ทำนี่เป็นไม้นะครับเป็นไม้ อันนี้ลุงเอาปูออกไปแล้วใช่ปะ ยังใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นมีปูอยู่ นั่นเป็นไข่ของพวก อะไรเขียด ใช่ไหมครับลุงสีชมพูนี่เป็นไข่ของพวกกบเขียดไหม หอยอ๋อหอยเชอรี่ใช่ไหม อ๋อหอยครับหอย แล้วหลังจากตรงนี้ลุงมีที่อื่นอีกปะ
นะ
มีวางที่อื่นอีกไหมครับ มีอยู่เนาะ
โอ้
<laughs> โอ้เยอะเลยนะครับลุง
ของลุงโน้นเขาอีโน้นไปไหนยังไม่ได้ไปดักเลยเขา
<laughs> อ๋อ <laughs> โอ้มีอีกเยอะเลยนะครับ ก็ นะ อืม <laughs>
เรายังดักคนเดียวอยู่
ครับครับ โอเคเลย ได้คลิปดีๆคลิปหนึ่งละ โอเคลุงงั้นเดี๋ยวผมกลับก่อน นะครับขอบคุณนะครับ <laughs> ผมอยู่เชียงใหม่ครับ ครับผมเดี๋ยวจะไปลง YouTube นะฮะ <laughs> ครับ โอเคขอบคุณครับผมครับครับ